สวัสดี เอฟ ซี หมอลำเสียงอีสานทุกท่านเด้อ บ้านเลขที่ห้า ห้า ห้า บ้านพักเสียงอีสาน บ้านหนองไส ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง เชื่อว่าในอดีตที่ผ่านมาเนาะของอ่าหลายๆท่านละกะต้องรู้จักละหมอลำเสียงอีสาน คุณแม่นกน้อยอุไรพรพี่น้อง หลังจากที่เพจหลักของวงหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรพี่น้องเพิ่นกะได้โพสต์ต้อนรับสมาชิกใหม่ของวงพี่น้อง จากรุ่นสู่รุ่นลูกชายเท้าแพรเท้าไหมว่าสันว่า ได้เข้าสู่อ้อมกอดย่าตามหอยพ่อ ยินดีต้อนรับหลานทั้งสอง น้องพิซซ่าพี่น้อง แล้วก็น้องไดมอนด์เสียงอีสานพี่น้อง ส่วนน้องพิซซ่าพี่น้องก็เป็นทายาทพ่อลูกแพรพี่น้อง แล้วก็น้องไดมอนด์ก็เป็นทายาทพ่อไหมไทย หัวใจศิลป์ปาดคักขนาดพี่น้อง จากรุ่นสู่รุ่น จากรุ่นพ่อถึงรุ่นลูกของแท้เลยพี่น้อง อ่า ในส่วนของน้องไดมอนด์ฤทธิไกรเนาะก็เป็นลูกชายแท้ๆของทางศิลปินดาวค้างฟ้าพ่อไหมไทย หัวใจศิลป์พี่น้องกะมาถารอเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิมีอ่าโชว์พิเศษอีหยังเทิงเวทีเสียงอีสานบ่ในส่วนของน้องพิซซ่ากับน้องไดมอนด์ที่จับมาเป็นคู่ดูโอ เหมือนตอนสมัยคุณพ่อหรือไม่พี่น้องกะถารอชมกันเบิงจอมยุทธน้อยทั้งสองกะปรากฏขึ้นแล้วพี่น้อง อยู่วงเสียงอีสานเรียบร้อยพี่น้อง ทาง เอฟ ซี เพิ่นกะโอ้ยเพิ่นกะว่าดีใจคักโอ้ยน้ำตาไหลเลยจ้าอีแม่นกว่าซั่นว่า บางท่านว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากค่ะ แม่สำหรับปีนี้ ข่าวดีมากๆจ้า รุ่นสู่รุ่นจริงๆจ้าว่าซั่นว่าก็มีมิ่นเม่นหนึ่งพี่น้อง สะดุดตาทาง เอฟ ซี เพิ่นคักขนาดเพิ่นก็บอกว่า เสียดายปอยฝ้ายบ่มีลูกว่าซั่นว่าพี่น้อง คนที่มาคอมเมนต์ก็คือปอยฝ้ายนั่นเองพี่น้อง คุณปอยฝ้ายก็มาคอมเมนต์ว่าเสียดายปอยฝ้ายบ่มีลูกเนาะก็สิได้ส่งขึ้นเวทีนำแม่นกประมาณนี้พี่น้อง ก็เชื่อว่าเสียงอีสานพี่น้อง อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องหลายๆท่านในตลอดเกือบสามสิบปีที่ผ่านมาบ่ว่าสิเป็นทางเสียงอีสานอ่าลูกแพรไหมไทยเนาะทางอ่าเสียงอีสานนี่ไปแสดงอยู่ไสแฟนๆครับเพิ่นก็สินำไปสู่หม่องพี่น้อง สมัยแต่กี้มันก็สิไปมาลำบากแน่เนาะพี่น้องเนาะการที่สิไปเบิ่งหมอลำไปเบิ่งอ่าเสียงอีสานวงที่โด่งดังคักขนาดนี้นะเอาไกลขนาดใด ก็ต้องนำไปเบิ่งให้ได้นั่นนะพี่น้อง บางท่านก็บ่ได้ไปก็ซื้อเทปมาฟัง โอ้ย แผ่นซีดีเสียงอีสานหมู่นั้นพี่น้อง เบิ่งวนแล้ววนอีก ดังคักอีหลีพี่น้องตะกี้ บ้านเลขที่ห้าห้าห้านี่ โอ้ย ว่าแต่เฮียนหลังใดเปิด จวดแล่นไปหาเพิ่นโลด มันม่วน เจ๊ดวงนี่แหละผู้หนึ่งมักคัก โอ้ย ว่าตั้งแต่เปิดนี่นั่งจ้องโลด เบิ่งนำกันหลายๆคนบัดนี้พี่น้องเนาะ นำผู้เฒ่าผู้แก่ โอ้ย จากเด็กน้อยเด็กเล็ก นอนเบิ่งนำกันม่วนก็ม่วน มันก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถ้ามาเทียบกับสมัยตอนนี้เนาะ ทุกคนก็มีมือถือกันเบิดซุคนแล้ว ทีวีนี่แทบบ่ค่อยเบิ่งกันแล้วพี่น้องซุมื้อนี้ มือถือผู้ละเครื่องสองเครื่องนี่ โอ้ เอาละนั่งจ้องกันละ บรรยากาศเก่าๆเดิมๆนั่นก็บ่ค่อยสิได้พ้อกันแล้วพี่น้อง ก็คือจั่งว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตามยุคตามสมัยนั่นล่ะ ก็คือจั่งตอนนี้ล่ะ ทางแม่นกก็ได้เปิดโตต้อนรับ อ่า ทายาทในส่วนของพ่อลูกแพรไหมไทยเรียบร้อยพี่น้อง ในยุคนั้นก็คือเป็นพ่อ ในยุคนี้ก็เอามาที่นี่ลูกได้ขึ้นมาเฉิดฉายในวงการแล้วพี่น้อง ก็ถ้ารอรับชมให้กำลังใจทาง อ่า เสียงอีสานเนาะ ก็เชื่อว่าหลายคนหลายท่านก็ยินดีและดีใจกับข่าวนี้เช่นกันพี่น้อง โดยวงหมอลำเสียงอีสานเพิ่นก็สิมีกำหนดการจัดงานคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลพี่น้อง ในวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคมนี้ ณ บ้านพักเสียงอีสาน บ้านหนองใส ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง ถ้ารอรับชมกันได้เลยจ้า ถ้าพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางเสียงอีสาน คุณแม่นกน้อยอุไรพรนำกันพี่น้อง คลิปนี้เจ๊ดวงก็ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเจ๊ดวงไว้ในเด้อจ้า เดี๋ยวมีข่าว อ่า ในส่วนของหมอลำเสียงอีสานก็สิเอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังใหม่เด้อ คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า